สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันพุธที่ 25 มิถุนายน พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากหนังสือปฐมกาลในบทที่ 15 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 และข้อ 17 ถึงข้อ 18 พระวสารของนักบุญมัทธิวในบทที่ 7 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 นะครับ วันนี้ บุคคลหนึ่งชื่ออับรามหรืออับราฮัมจะได้เห็นว่า ท่านมีความเชื่อมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระสุรเสียงให้กับอับราฮัมได้ออกเดินทาง ท่านยินดีที่จะออกเดินทางไปตามพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านไม่ได้มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆ ยินดีเลย ไม่ได้ไปแล้วผมจะได้อะไรไปแล้วผมจะทำอะไรไปแล้วผมจะเป็นอย่างไร ไม่มีคำพูดเช่นนี้ออกมาจากปากของอับราฮัม ท่านเมื่อได้ยินพระสุรเสียงแล้วใจประสานใจท่านออกเดินทางไป ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์ นี่คือขบวนการแห่งความเชื่อที่อับราฮัมมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อท่านได้เชื่อท่านได้ตั้งใจฟังพระสุรเสียงอย่างดี และก็ยินดีปฏิบัติตามพระสุรเสียงนั้นออกเดินทางไปทันที เหมือนกับที่ศิษย์สี่คนแรกขององค์พระเยซูเจ้าทั้งอันดรูเปโตรยาคอบและยอห์นเมื่อองค์พระเยซูเจ้าทรงเรียก จงตามเรามาศิษย์ทั้งสี่ก็ทิ้งแห ทันทีเลยและก็ตามองค์พระเยซูเจ้าไปเช่นเดียวกัน ขบวนการแห่งความเชื่อจึงมี ดังนี้นะครับเมื่อเชื่อ ก็ฟัง ว่าจะต้องทำอย่างไร เมื่อเชื่อฟังไตร่ตรองแล้วว่าจะต้องทำอย่างไร ออกไปปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากอย่างไร ไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคใดๆไม่ว่าจะ มีความสงสัยใดๆ ในหัวใจในจิตวิญญาณ ก็ไม่บ่นไม่ว่าไม่สอบถามเหมือนกับ ที่บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าหลายครั้งก็สงสัยในองค์พระเยซูเจ้าแต่อยากจะสอบถามพระองค์แต่ก็เก็บไว้ในใจ พระแม่มารีก็ยังเก็บเรื่องที่แม่สงสัยไว้ในใจ นี่คือความเชื่อที่มั่นคงความเชื่อที่มั่นใจความเชื่อที่เข้มแข็ง จะตายก็ยอมตาย ไม่เป็นไรพอเชื่อแล้วยินดีปฏิบัติตามแล้ว ผลที่ตามมาของความเชื่อ อับราฮัมได้มีลูกหลานเหมือนเม็ดทรายที่ชายทะเล เหมือนดวงดาราบนท้องฟ้า มิเฉพาะลูกหลานเท่านั้น แผ่นดินด้วย นี่คือพันธสัญญาแห่งความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับผู้ที่มีความเชื่อมั่นคงในพระองค์ เราเวลานี้คริสตชนเวลานี้ ก็ได้รับพันธสัญญาแห่งความรัก จากองค์พระผู้เป็นเจ้า เช่นเดียวกันผ่านทางบิดาแห่งความเชื่อคืออับราฮัม ก็ต้องเดินหน้าต่อไป อดทนพยายามต่อไป ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่อไป โดยที่ไม่ลังเลไม่สงสัย ในความเชื่อที่ตนเองกำลังเดินอยู่นี้ วางใจฟังพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผลที่ตามมา ตนเองได้เป็นต้นไม้พันธุ์ดี มีลูกลูกหลานหลานก็เป็นต้นไม้พันธุ์ดีด้วย ขอเรามาร่วมใจกัน ให้เราทุกคนคริสตชนได้เป็นต้นไม้พันธุ์ดีต่อสังคม เป็นแสงสว่างส่องโลก เป็นเกลือดองแผ่นดิน อย่าให้เราได้ขายต้นไม้พันธุ์ดีที่เรากำลังเป็นอยู่นี้ ไปกับเกียรติยศชื่อเสียง ไปกับทรัพย์สินเงินทอง ไปกับของนอกกายใดๆเลย จงภูมิใจในต้นไม้พันธุ์ดี แม้ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคใด ก็ต้องเป็นต้นไม้พันธุ์ดีที่ไม่โอนอ่อนไปสู่ต้นไม้พันธุ์ไม่ดี ยืนหยัดมั่นคงในการเป็นต้นไม้พันธุ์ดี รู้ดี บอกว่าดี สิ่งไหนชั่ว สิ่งไหนไม่ดีต้องบอกว่าชั่ว ต้องบอกว่าไม่ดี กล้าที่จะเผชิญกับ สภาวะของสังคมในเวลานี้ ที่ความชั่วกลับกลายเป็นความดี ที่ความดีกลับกลายเป็นความชั่วในยุคปัจจุบัน เราต้องภาคภูมิใจที่เราได้ ร่วมส่วนกับพันธสัญญาแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ตัวผมเองด้วยได้มั่นคงในการเป็นต้นไม้พันธุ์ดี ลูกหลานได้เห็นพ่อแม่ ยืนหยัดมั่นคงในความดี ลูกหลานจะได้ปฏิบัติตามด้วย เราจะได้เป็นต้นไม้พันธุ์ดี และต้นไม้พันธุ์นี้จะมีแผ่ไปทั่วโลกและจักรวาลนี้ นกน้อยนกกาได้มาอาศัยอยู่กับต้นไม้พันธุ์ดี ไปในทุกยุคทุกสมัย เราสามารถขจัดต้นไม้พันธุ์ชั่วได้ โดยอาศัยคำพูด ที่ พูดจากความเป็นจริง เห็น เขาทำชั่วต้องบอกเลยว่าเห็น กล้าเป็นพยานไหมกล้ายอมตายได้เห็นเขาทำดี ต้องบอกเลยว่าเขาทำดีชื่นชมยินดียกย่องสรรเสริญให้เกียรติเขาต่อไปเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ